สวัสดีครับ ผมปรัชญาธิญาดีครับ
สวัสดีครับ ผมหมอมนัส อุทุมพฤกษ์พรครับ
ครับ วันนี้ รายการเพื่อคุณภาพชีวิตประจำวันอาทิตย์ที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ ก็เป็นรายการเพื่อสุขภาพ สำหรับรายการวันนี้ก็เป็นเรื่องของ การได้ยินหรือเกี่ยวกับเรื่องหูนะฮะ เอ่อ ก็ได้เชิญนายแพทย์มานัสอุทอุทุมพฤกษ์พรนะครับ ท่านอดีตท่านเป็น คณบดีคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน หูคอจมูกและการได้ยิน ในขณะนี้ท่านปลดเกษียณราชการแล้วครับ ก็แต่ว่าท่านก็ยังได้ดำเนินการ เป็นนายแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนี้อยู่นะครับ สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับครับ
ก่อนอื่นต้องแก้ข่าวนิดหนึ่งเป็นรองคณบดีครับอาจารย์ยังไม่ได้เป็นคณบดีครับครับครับ
ครับ อ๋อเป็นรองคณบดีนะอ๋อเป็นก็ขอขอไป
อันนี้เมื่อกี้อาจารย์พูดถึงเรื่องการได้ยินถูกไหมครับครับก็ถ้าเราพูดถึงการได้ยินเราก็นึกถึงหูทุกคน
ครับครับครับ ก็หูนะครับ
นะครับหูนะครับนะทุกคนคงคงเคย เห็นอย่างนี้มาแล้วนะครับนะก็จะมีใบหูนะครับมีรูหูนะฮะมีแก้วหูมีกระดูกหูนะจนกระทั่ง มีประสาทหูตรงนี้ด้วยนะครับ นะ ใบหูก็จะเป็นตัวป้องเสียงนะครับเราจะเห็นเลยว่าใบหูเนี่ยนะจะเป็นป้องเสียงให้เข้าไปในรูหูนะฮะเพราะงั้น อย่างสัตว์บางชนิดใบหูกลางเยอะๆก็จะได้ยินเสียงละเอียด
ครับ
นะฮะดังขึ้นนะฮะหรืออย่างบางคนได้ยินน้อยก็จะเอามือป้องหูเพื่อให้เสียงมันเข้าหูเนี่ย นะ ดังขึ้นนะฮะ จากเสียงที่เข้ามาเนี่ยจะกระทบกับแก้วหูนะฮะแก้วหูจะเป็นเหมือนหนังกลองนะครับที่จะคอยสั่นสะเทือนนะฮะเสร็จแล้วเสียงเนี่ยนะจะเดินผ่าน นะกระดูกหูสามชิ้นนะครับ นะสามชิ้นนะหนึ่งสองสามสามชิ้นนะจากชิ้นสุดท้ายเนี่ยนะครับนะจะติดกับนะหูชั้นในซึ่งจะเป็นตัวทำให้น้ำที่หูชั้นในเนี่ยกระเพื่อมนะเหมือนบัมพับนะฮะกระเพื่อมนะจากน้ำที่กระเพื่อมเนี่ยก็จะเป็นตัวนะมาทำให้เซลล์ขนที่อยู่ข้างในประสาทหูชั้นในเนี่ยโบกไปโบกมาก็จะเหมือนหนึ่งเป็นตัวส่งสัญญาณนะฮะแป๊บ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 นะฮะเหมือนเหมือนเหมือนไฟฟ้าเนี่ยส่งสัญญาณขึ้นไปตาม ประสาทหูขึ้นไปที่สมองนะ ส่วนอีกอันนึงเนี่ยที่วันนี้เรายังไม่ได้พูดถึงก็คือติดกับหูเนี่ยจริงๆหูจะมีหน้าที่สองอย่าง อันที่สองก็คือเกี่ยวกับการทรงตัวนะครับที่เป็นห่วงห่วงอย่างนี้อยู่สามห่วง นะที่เรามักจะมีอาการว่าเวียนหัวแล้วเป็นจากน้ำในหูไม่เท่ากันนะอันนี้เราคงจะ ไว้คราวหน้านะฮะอาจารย์นะครับวันนี้เอาแค่เรื่อง
อ่าครับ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 
หูนะฮะนะทีนี้เวลาเส้นประสาทหรือสัญญาณที่ส่งขึ้นไปที่สมองเนี่ยสมองต้องทำงานปกติด้วยถึงจะตีความได้ว่าไอ้ที่พูดมาเนี่ยเป็นอย่างไร
ครับ ครับครับ
นะครับ นะจากที่ตีความได้หมายความว่าจะต้องมีประสบการณ์ว่าได้ยินเสียงอย่างนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้
ครับ
นะครับนะนะ
คุณหมอพูดอย่างนี้ก็หมายความว่าเวลาผมพูด ผมปรัชญาธัญญาดีพูดอย่างนี้
ครับ
คุณหมอเวลาผมไปที่ไหนก็ตามคุณหมอยังไม่ได้เห็นหน้าปุ๊บได้ยินเสียงปุ๊บคุณหมอก็รู้ทันทีว่านี่คือเสียงคุณปรัชญา จากจากการประสบการณ์เนี่ย
ถูกต้องเลยครับ ครับอย่างนี้นี่ไม่ต้องไปแกะคลิปคลิปอะไรอีกเลยนะครับนะเสียงจะเฉพาะแต่ละคนแต่ละคน
ครับครับ ครับ เฉพาะเรารู้นะครับ
นะครับครับ
เอ่อเรียนทางคุณหมอครับคุณหมอพูดถึงว่าเรื่องหูตอนนี้กำลังจะพูดถึงองค์ประกอบของหูนะครับคุณหมอก็บอกรายทางเลยบอกว่ามีตั้งแต่ใบหูเรื่อยๆไปทั้งข้างในนะ
ครับ
หูเล็กหูใหญ่นี่ก็มีก็มีส่วน คุณหมอว่าถ้าหูใหญ่ยิ่งดีใหญ่
คือใบหูใบหูใหญ่กลางก็จะป้องเสียงได้เยอะ
ครับ
นะฮะตามธรรมชาติ <laughs> ตามธรรมชาติแต่โดยทั่วไปแล้วต่างกันไม่เยอะหรอกครับอาจารย์ยกเว้นแต่เด็กที่เกิดมาผิดปกติ
ครับ นะครับ
ที่มีใบหูเล็กๆหรือไม่มีรูหู
อ้าว ครับ
นะ
ที่นี่ผมถามคุณหมอว่าเอ๊ะโบราณก็ว่าถ้าหูกลางนะและหูยาว
ครับ
อายุยืน
ครับ
ถูกต้องหรือเปล่า
โอ้น่าจะน่าจะใช่นะ <laughs> อาจารย์นะเหมือนพระพุทธเจ้านะฮะอาจารย์
เออพระเจ้าใช่เหรอมีมีคนก็ถามว่าอุพระเจ้านี่หูไม่เหมือนเรานะแล้วหูท่านใหญ่แล้วหูท่านยาวนะเพราะท่านอายุยืนก็เลยต้องถามคุณหมอว่าหู
อ่า อ่าครับครับ ครับน่าน่าน่าจะน่าจะมีส่วนนะฮะอันนี้ยังไม่ได้ทำวิจัยนะอาจารย์
หูหูใหญ่หูยาว นะ จะทำกัน เอาเอาละครับคงคงจะเป็นกรรมพันธุ์ด้วยนะครับ
ครับครับ
เอาแล้วก็คุณหมอก็บอกว่าหูเล็กหูใหญ่นะครับอาจจะมีส่วน น้ำในหูตรงนี้ผมสนใจนะครับเพราะมี บางท่านบอกว่าบางทีเราก็ได้ยินเสียงว่าเราได้ยินว่าเอ๊ะคนนี้เขาเดินโครงเคลงโครงเคลงไปให้หมอตรวจแล้วปรากฏน้ำในหูไม่เท่ากันคุณหมอช่วยช่วยอธิบายเถอะไอ้น้ำในหูไม่เท่ากันเนี่ยมันหมายความว่าอะไร
ครับ โอเคกันเราก็ลงไป เล็กน้อยนะฮะสำหรับเรื่องระบบการทรงตัวอย่างที่เมื่อกี้เรียนให้ทราบแล้วว่า
ครับ ครับ
หูนี่มีหน้าที่สองอย่างคือหนึ่งการได้ยินนะครับ
ครับ
นะฮะอันที่สองคือการทรงตัวนะ นะการทรงตัวก็จะเห็นเป็นห่วงอย่างนี้นะครับเป็นสามท่านะครับนะ นะห่วงสามท่าอย่างนี้นะข้างในเนี่ยจะมีน้ำเลี้ยงนะฮะน้ำที่เลี้ยงอยู่ข้างในห่วงเนี่ยเป็นอันเดียวกับที่เลี้ยงสมอง
ครับครับ อ๋อครับครับ
นะครับเสร็จแล้วก็จะมีตัวที่ เหมือนตะกอนนะนะแคลเซียมลอยไปลอยมาอยู่ข้างใน
ครับ
นะฮะก็จะเหมือนเครื่องยนต์นะที่จะพยายามจะปรับให้ร่างกาย balance กันนะ
ครับ
โดยปกติก็จะมีสองเครื่องยนต์ก็สองข้าง นะครับถ้าเมื่อไหร่ที่มันทำงานไม่ประสานกัน
คุณหมอว่าสองข้างอยู่ในหูข้างเดียวหรือหูหู
มันก็จะเวียน ไม่ฮะสองข้างฮะสอง
สอง
สองข้างอย่างนี้
เออสองสองข้างหูสองข้างนะเออเออ
ฮะ ฮะเหมือนเหมือนเหมือนเครื่องบินสองสองเครื่องยนต์นะเคย
เออครับ ก็
balance ไปมา
balance กันไปมานะ
นะ นอกจากจะ balance ซ้ายขวาแล้วยังมี balance ขึ้นลงข้างหลังนะฮะเพราะมันมีสิมันมีหลายท่า
ครับ โอ้กลไกกลไกตรงนี้ผมมองดู
โอ้ธรรมชาติสร้างไว้ละเอียดมาก
ครับแต่แต่ว่ามองดูแล้วยุ่งยากนะ
ยุ่งยากยุ่งยากฮะ
ที่ที่ที่เราจะรักษา balance ให้ได้เนี่ยนะ
ครับ
เพราะว่า <laughs> มันถ้ามันเกิดไม่เท่ากันเมื่อไหร่มันโคลงเคลงขึ้นมาเมื่อไหร่หรือมันน้อยกว่ากว่ากันเรามีปัญหา
อันนั้นแหละที่เรียกว่าบ้านหมุนนะฮะนั่นเราคงจะมาพูดละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับนะฮะในในโอกาสต่อไป
บ้านหมุน อ่าครับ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  ครับครับครับเอาละครับตัวนี้ก็ได้รับข้อมูลนะครับหูเล็กหูใหญ่น้ำในหูเอ๊ะผมไม่เคยได้ยินครับว่าขนในหูที่คุณหมอบอกว่าไอ้ขนในหูเนี่ย
นะฮะ
มันจะทำมันส่งสัญญาณ
อ๋อเราเรียกว่า hair cell ฮะ
ให้เซน
คือปกติเนี่ยในหูชั้นในเนี่ยที่เป็นตัวประสาทรับเสียงเนี่ย
ครับ
นะครับนะเอ่อมันจะมี hair cell เหมือนกับลักษณะก็เหมือนประสาทเซลล์ขนนะครับ
ครับครับ
นะนะเรียงไปมาซึ่งตัวนี้พอเวลาสั่นสะเทือนเนี่ย
ครับ
มันก็จะทำให้เป็นตัวกระตุ้นนะฮะถ้าดูให้ดีตรงเนี้ยนะก็จะเป็นตัวกระตุ้นนะให้เกิดสัญญาณ นะ นะ ส่งไปตามประสาทหูขึ้นไปที่สมอง
ไอ้สมองนะครับ
ฮะภาษาอังกฤษเรียก hair cell เราก็เลยใช้ประสาทเซลล์ขนนะฮะ
ครับครับ พวกแฮเซนนะฮะเราก็
ฮะ
เราดูได้รู้ น้ำในหูใบหูขนในหู ผมถามคุณหมออาจจะนอกประเด็นหน่อย บางคนเขาบอกว่า เราอยู่นานๆครับไปในขี้หูมันเต็มรูหู
ครับ
แล้วมันไม่ได้ยิน
ครับ
ก็ไปแคะหูเขาบอกอย่าไปแคะหูเขาบอกไม่แคะได้ยังไงก็ไม่ได้ยินมันต้องแคะสิ
ครับ
ก็เลยถามคุณหมอว่าไอ้ขี้หูเนี่ยมันมันมันเกิดขึ้นจากอะไรอ่ะ
กับกับเอ่อจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าเอ่อ ขี้หูเนี่ยนะฮะ นะมีประโยชน์นะครับและเป็นสิ่งดีนะแต่บังเอิญเราไปเรียกเป็นขี้หูก็เลยดูเหมือนของสกปรก
เออครับครับ ครับ อืม
นะครับนะถ้าเรียกเป็นคุณคุณขี้หูคุณหูอะไรเงี้ยจะดีขึ้นนะฮะก็เป็นขี้หูนะ
นะครับ
เออปกติมันจะมีเซลล์สร้างนะฮะไขมันตรงนี้อยู่แล้วนะฮะที่เป็นขี้หู
ครับครับ
นะครับนะฮะพอสร้างเยอะหน่อยมันก็จะเต็มรูหูนะครับบางคนจะมีเยอะมีน้อยก็แล้วแต่ธรรมชาติของแต่ละคน นะพอเต็มก็เหมือนกับเอามือไปอุดในรูหูก็จะทำให้เรารู้สึกหูอื้อหรือได้ยินน้อย
ครับ
นะในกรณีอย่างนั้นเนี่ยเราคงต้องเอาออก นะคือถ้ามันเต็มแล้วมันได้ยินน้อยเราก็ต้องเอาออก
ถามคุณหมอต่อเลยบางทีเขาบอกไม่ต้องไปแคะหูหรอก
ครับ
ถ้ามันรู้จะเต็มนะแต่แข้งหูเนี่ยบางทีมันก็หลุดออกมามันจริงหรือเปล่าไม่ทราบ
ครับ โอ้ไม่ไม่ถึงขั้นนั้นหรอกนะ
ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นนะ
คือโดยปกติเนี่ยเรามักจะแนะนำว่าอย่าไปแคะหูถ้าไม่จำเป็น
ครับ
นะเพราะว่ามี ปัญหาเกิดขึ้นบ่อยคือบางทีไปคือหนึ่งพอยิ่งแคะเนี่ย นะ มันจะยิ่ง คัน
ครับ
ยิ่งมันนะใครที่แคะแล้วมันก็มันก็จะยิ่งแคะยิ่งแคะ
นั่นแหละคุณหมอเอาเอาไม่ต้องคนอื่นนะตัวผมเองนี่แหละนะ
ครับ
คือมันมีความรู้สึกอย่างนี้เวลาอาบน้ำนะครับอาบน้ำเนี่ยอาจจะน้ำเข้าหูไปมั้งมันรู้สึกไปมือไปแจะในหูมันก็จะแฉะ
ฮะครับ ฮะฮะ
นะ อยู่สักพักหนึ่งก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันคันคันหูเราก็ใช้ไอ้
ครับ
cotton bud cotton bud ก็สำลีนะเข้าไปดึงเอาออกมา
ครับ ครับ ครับ
ทีนี้นานเขาไอ้ความที่เคยชินประมาณสักหนึ่งอาทิตย์เอ๊ะมันไอ้น้ำมั่งหรือไอ้ฝุ่นมั่งหรืออะไรเนี่ยขี้หูมันจะมากก็ไปดึงออกมาก็ค่อยเนี่ย ก็ทำเรียกว่า ทำความสะอาดการทำความสะอาดที่ผมทำมาถูกต้องหรือผิด
ครับ ครับนะฮะเอ่อ ขี้หูเนี่ยปกติมันจะมีสร้างอยู่ในนี้หนึ่งแล้วอันที่สองเนี่ย
ครับ
นะฮะ ผิวหนังที่หุ้มใบหูเนี่ยจะเหมือนผิวหนังทั่วไป
ของของคนเรานะ
นะฮะจะมีขี้ไคลมีอะไรพวกนี้ได้
คือ คือใครในหูนะ
นะฮะ นะครับนะฮะ
ครับครับ
โดยปกติเนี่ยถ้าเรายิ่งกระตุ้น นะเช่นไปยิ่งแคะบ่อยไปเช็ดบ่อยมันก็จะยิ่งสร้างขึ้นมาเยอะ นะครับเพราะงั้น เราจะแนะนำว่าหนึ่งถ้าสมมุติมันแม้นเปียกก็คือเอาข้าวต้มบัตรโอเคเช็ดนิดหน่อยซับนิดหน่อยนะเอาน้ำที่เปียกออก
ครับ มันมาที่ยังไงนะคุณหมอ
นะฮะไม่ต้องไม่ต้องไปปั่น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 
ล้วงเลยแหละล้วงเข้าไปนู่นเลยบางทีก็ไปดันเอาชนไอ้แก้วหูเลย
นะครับ นะเพราะว่าอาจารย์จะเห็นเลยว่าถ้าขี้หูมันอยู่แถวนี้เนี่ยนะโดยธรรมชาติเนี่ยเวลาเราปั่นเนี่ยมันก็จะยิ่งดันยิ่งดันยิ่งดันนะฮะดันแล้วก็จะเข้าไปอยู่ข้างใน
ครับ
นะครับนะดันวันละนิดวันละหน่อยเนี่ยมันก็จะอัดแน่นพออัดแน่นปุ๊บเนี่ยมันก็จะอักเสบปวดขึ้นมาได้ โดยเฉพาะบางทีเวลาน้ำเข้านะขี้หูพองปุ๊บก็จะเกิด
อ้าวผมถามคุณหมอคุณหมอต่อเลยนะสมมติเราไม่เอาออกนะฮะ
ปวดหูขึ้นมาได้ ครับ
ก็บอกว่าขี้หูมันก็ไปอยู่ข้างในไปอยู่นานๆเข้า
ครับ
ไอ้ขี้หูเนี่ยไอ้เชื้อจุลินทรีย์มันจะเข้าไปอาศัยกินขี้หูเราเราเราได้ไหม
โอ้แปลกมากเลยนะอาจารย์
ครับ
ขี้หูเนี่ยนอกจากเป็นเป็นขี้หูหรือไขมันแล้วเนี่ยนะมันยังมีตัวกันเชื้อโรคกันอะไรอยู่ทั้งหมดเลยนะฮะนะฮะ
ครับ โอ้
ถึงแม้แบคทีเรียเข้าไปมันก็ไม่ไปสะสมนะฮะนะ
ครับครับ
นะงอกตัวหรือไปเจริญเติบโตได้ในขี้หูมันไม่เหมาะนะครับเพราะงั้นมันการเชื้อโรคด้วย
สรุป สรุปแล้วอย่าไปยุ่ง
อย่าไปยุ่ง
อย่าไปยุ่งเลยนะว่าของคน
นะฮะถ้าสมมุติว่าถ้าแม้น เต็มเยอะอ่านานๆดูดทีผมบางทีคนไข้ตั้ง ห้าปีเจ็ดปีค่อยดูดก็มี
อ่าครับ
นะครับหรือในเด็กๆขอขอเตือนนิดหนึ่งในเด็กๆคุณแม่นั่นแหละ
อืม
พอเห็นขี้หูลูกแล้วคันมือ
กั้นมือ
คันมืออยากจะแยงอยากจะ
เพราะว่า เพราะว่าเพราะคุณแม่เนี่ยแยงหูอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะบางทีก็มาช่วยแยงคุณพ่อด้วยพอเจอคุณลูกก็เลยไปแยงคุณลูกต่อ
นะ อ่ะอันนี้อันตรายเลยนะเราเจอบ่อยเลยพอแยงไปแยงมาคนเดินผ่านเนี่ยกระแทกปุ๊บเนี่ยมีปัญหานะเพราะงั้นไม่ต้องไปไปไป
ครับ ครับ
ไปแยงเยิงไปปั่นมันนะฮะ
ครับ
ยกเว้นอยู่สองสามกรณีเช่นโอเคลูกอยากจะไปว่ายน้ำ
อ่า
อ่าเราก็ต้องดูแลถ้ามีขี้หูต้องเอาทำความสะอาดนิดนึงไม่งั้นน้ำมันเข้าไปในหูแล้วก็จะ ทำให้มันอักเสบได้
อืม บางทีมันจะมีพวกสลายสเลยนะไอ้พวกแอนจี้มันเข้าไปนะ
ครับ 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 ครับ
เออ
อันที่สองก็คือในกรณีที่เราอยากดูหูชั้นกลางกับแก้วหูว่ามันมีอักเสบไหม
ครับ
อย่างนั้นเราก็ต้องเอาขี้หูออก นะเพื่อดูว่าหูชั้นกลางเนี่ยอักเสบไหมเช่นเด็กบางคนอยู่ๆก็กลางคืนนอนร้องปวดหูนะถ้ารูหูมีขี้หูเต็มปุ๊บเราก็ต้องเอาออก
ครับ
เพื่อจะได้ดูข้างในนี้
การที่เอาเอาขี้
นะแล้วก็
เอาขี้หูหูออกถ้าเราไม่ชำนาญ เราควรจะเอาออกเองหรือว่าควรจะไปหาแพทย์ครับ
โอ้ไปหาแพทย์ได้เลยครับอาจารย์นะฮะแล้วเดี๋ยวนี้เขามีเครื่องมือ
ได้ หมอหมอหมอเด็กกันนะหมอเด็กกันนะ
ก็จะหมอเด็กหรือหมอหูก็ตามเถอะนะเดี๋ยวนี้เขามีเครื่องมือที่จะดูดนะในกรณีสุดท้ายนะผู้สูงอายุนะที่จะใส่เครื่องช่วยฟัง
อ่าครับครับ ครับ
เราก็ต้องเอาขี้หูออกไม่งั้นอาจารย์ใส่เครื่องช่วยฟังมันก็ดันขี้หูเข้าไปก็ไม่ได้ยินสักทีหนึ่ง
ครับ
ผมเจออยู่บ่อยครั้งทีเดียวว่าใส่เครื่องช่วยฟังแล้วไม่ได้ยินนะเพราะว่าขี้หูมันไม่เต็มอยู่ข้างในมันก็ไม่ได้ยิน
ครับ
<laughs> นะครับเพราะงั้นถ้าทางที่ดีแล้วถ้ามีปัญหาไปให้หมอหูเขาจัดการให้เถอะ
ครั้งหนึ่งผมมีลูกน้องผมคนหนึ่งนะ
ครับ
เขามีญาติแล้วญาติคนนี้พูดแล้วก็ไม่ค่อยได้ยิน
ครับ
ในที่สุดเขาก็พา ญาติเขาเนี่ยไปหาหมอหู
ครับ
แล้วก็เอาพาผมไปด้วย ปรากฏว่าพอหมอเขาก็เอาขี้หูออกนะ คนไข้ที่เขาพาไปบอกโอ้ รู้นี่มานานก็มาเสียนานก็ดีนะ
ครับ ครับ
มาโล่งเลย <laughs> ได้ได้ตอนนี้ได้ยินแล้ว
ครับ
ก็เลยบอกว่างั้นอาจารย์ปิยาไหนๆมาแล้วนะ ก็
แคะด้วย
แคะด้วยเลยนะผมก็เลยไปเลยแคะแต่ความจริงตอนนั้นผมก็ก็ยังได้ยินอยู่นะ
ครับ
ก็เลยทำให้ผมมองดูโอ้ คนนี้คงขี้หูคงเยอะนะอยู่นานนะ
ครับบางคนที่อัดแน่นนี่จะทำให้ได้ยินน้อยไปประมาณ
เออ
ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้
เออครับครับ
นะครับ
แต่แต่หมายหมายว่าเอาออกมาแล้วก็มันก็ไม่ไม่
ก็จะได้ยินชัดขึ้น
ครับครับ
นะได้ยินชัดขึ้น
ครับเอาละครับเราได้รู้จักโครงโครงสร้างของหูกันแล้วนะ
ครับ
ตั้งแต่ใบหูรูหูเข้าไปนะครับไปถึงขนในนั้นแล้วก็น้ำในรูหูต่างๆแล้วเนี่ย นี่คือองค์ประกอบของหูที่ที่ท
ที่เป็นปี่กติ
ปกตินะที่ปกติที่ปกตินะครับ
ครับ ครับครับ
ครับ ทีนี้ครับคุณหมอครับอาอาการปกตินี่ ที่เขาบอกว่าเอ๊ะหูเสียงเนี่ยหูกับเสียงมันของคู่กันใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ถ้าเราจะได้ยินเสียงมันก็ต้องหูมันต้องได้ยิน
ต้องมีหู
ถ้าหูมันสมบูรณ์ดีมันก็ไม่เป็นไรที่เขาบอกไอ้คำว่าเดซิเบลเดซิเมตรเนี่ย มากน้อยประการใดที่หูเรารับได้กับรับไม่ได้ครับ
ครับเกิดโดยปกติเนี่ยนะครับเสียงที่ดังเนี่ย
ครับ
มันก็จะต้องมีระดับในการวัด ถูกไหมอาจารย์เราก็จะมีมาตราในการวัดนะเราเรียกเป็นเดซิเบล
ครับครับครับ ครับ แอร์เดซิเบลเนี่ย
นะเดซิเบลว่าหูเนี่ยเราจะได้ยินอยู่ที่กี่เดซิเบลกี่เดซิเบลโดยทั่วๆไปเนี่ยเราก็ใช้สเกลที่อยู่ประมาณสักศูนย์ถึง ร้อย ร้อยสิบนะครับในหูคนปกติก็จะได้ยินอยู่ประมาณต้องไม่มากกว่า สามสิบ เดซิเบล
ครับ
นะครับนะถ้าสิบ ยี่สิบนี่ก็เรียกว่ายังยังยังอยู่ในเกณฑ์ปกตินะยี่สิบกว่าก็อาจจะเรียกว่า หูหนักหน่อยคือหมายว่าต้องดังนิดๆแต่ถ้า
ครับ
สี่สิบ ห้าสิบถึงได้ยินแสดงว่าเริ่มเริ่ม เริ่มจะมีประสาทหูเสื่อม
ครับ
หรือได้ยินน้อยนะฮะแต่ถ้าร้อยเดซิเบลขึ้นแล้วยังไม่ได้ยินนั่นคือหูหนวกแล้วครับ
ครับ โอ้หูหนวกเลยนะครับ
ครับ
เอ่อเราเห็นว่าเรื่องสิ่งแวดล้อม เขาก็มาเกี่ยวข้องกับหูด้วยนะ
ครับครับ
เช่น ถ้าอากาศก็ต้องมีคาร์บอนไดออกไซด์เท่าไรใช่ไหม
ครับครับ
ความร้อนความหนาวเพราะหู ก็มีที่ผมทราบว่าสิ่งแวดล้อมว่าเวลาคุณตั้งโรงงานนะ คุณตั้งโรงงานนี่คุณจะต้องทำให้เสียงเนี่ยไม่เกินกี่เดซิเบลซิเบลนี่เขาก็กำหนดไว้โรงงานเหมือนกันใช่ไหม
ครับ ครับครับใช่ฮะ
ว่าไม่ฉะนั้นคุณจะโดนร้องเรียนเนี่ย
ใช่ครับ
แสดงว่าเรื่องหูเนี่ยก็มาเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมด้วยเหมือนกันใช่ไหมครับ
อ๋อก็มลพิษนอกจากเรื่องอากาศ
ครับ
ก็จะมีเรื่องเสียงอยู่ด้วย
ครับ
นะจริงๆเขาก็จะมีเครื่องวัดอยู่อาจารย์ไปตามสี่แยกเนี่ยนอกจากวัดฝุ่นนะฮะ
ครับ
นะวัดฝุ่นแล้วก็จะมีวัดว่าเสียงเนี่ยดังเกินเท่าไหร่เท่าไหร่
ครับ
นะครับสมมุติว่าอาจารย์ไปอยู่ที่ประตูน้ำนะวัดออกมาเนี่ยเกินฮะ
ครับ
บางทีเก้าสิบบางทีร้อยหนึ่งเพราะงั้นตำรวจจราจรที่อยู่แถวแถวสี่แยกรถติดติดเนี่ยนะ
ครับ
หูเสื่อมทุกราย
ครับเพราะว่ามัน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 ดังเกินไปนะ
นะนั่นหนึ่งหนึ่งละฮะ ฮะดังเกินนะฮะหรืออย่างทางด่วนนะอาจารย์จะเห็นเลยเวลาวิ่งบนทางด่วนเนี่ยบางทีจะมีกำแพงเสียงเพื่อไม่ให้เสียงเนี่ยดังเกินเข้าไปในบ้านคนอื่นหรือโดยเฉพาะโรงเรียนนะเขาจะมีกั้นไว้
ครับ ครับครับ
นะหรือแม้แต่ผับไนท์คลับโรงหนังเนี่ยจริงๆจะมีกฎระเบียบว่าไม่ให้เกิน แปดสิบ เดซิเบล แปดสิบห้า เดซิเบล
ครับ
นะนะแต่ส่วนใหญ่ก็ เห็นเห็นนี่เกินเกือบหมดนะครับ
นะครับ
นะครับโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยตามกฎหมายแรงงานเนี่ยเขามีกำหนดไว้เลยนะครับถ้าทำงานในที่ดังเกิน
ครับ
แปดสิบ เดซิเบลจะได้ไม่เกิน หก ชั่วโมง แปด ชั่วโมง
ครับ
นะครับแล้วก็โรงงานที่ได้มาตรฐานเนี่ยนะครับเขาจะมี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 คำเตือนหรือมีสีเตือนเลยเช่นเครื่องจักรที่ดังนะ
ครับครับ
แปดสิบ เดซิเบลก็จะมีเลยว่าในรัศมีไม่เกินเมตรหนึ่งจะเป็นสีแดงไม่ให้เข้าใกล้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
หรือแม้แต่คนงานที่ทำงานอยู่ใน ที่ต่างๆที่เสียงดังเกินเนี่ยเขาจะมีสับเปลี่ยนไปอยู่ตำแหน่งอื่นด้วยไม่งั้น
ครับ ครับ
นานๆไป จะ ทำให้หูเสื่อมได้
ครับก็เห็นไหมครับว่า ว่าระดับเสียงตอนที่เราคุยกันตรงนี้เนี่ย มันไม่ใช่ของธรรมดาละเพราะมันมีผลกระทบกระเทือนต่อระบบ เอ่อเสียงในหูของเราใช่ไหมจนกระทั่ง
ใช่ใช่ครับใช่
เอ่อต้องออกเป็นกฎออกเป็นเกณฑ์ทั้งหลายเกี่ยวกับเรื่องเสียงแวดล้อมระดับเสียง
ครับ ครับคือส่วนพวกอย่างนี้เนี่ยนะฮะกฎหมายจะออกระเบียบบังคับได้
ครับ ครับ
แต่ พฤติกรรมของคนเนี่ย บังคับไม่ได้ อาจารย์จะเห็นได้เลยว่าเดี๋ยวนี้วัยรุ่นเนี่ยเขาต้องใส่หูฟังแล้วก็เดินนะนะขึ้นรถไฟฟ้าเดินไปเดินมาถูกไหมฮะ ถ้าอาจารย์ลองนึกดูว่าถ้าเราเดินผ่านที่ที่มีเสียง แปดสิบ เดซิเบลเนี่ย
ครับ
แล้วอาจารย์ใส่หูฟังเนี่ยอาจารย์ต้องเปิดเท่าไหร่ ต้องเก้าสิบอ่ะ ถูกไหมฮะต้องดังกว่าสิ่งแวดสภาพแวดล้อมเพื่อให้มัน
เพื่อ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 จะไม่ให้เสียง
ไม่ให้เสียง
เอ่อเอ่อรอบข้างมาเข้ามันต้องสูงกว่าใช่ไหม
รอบข้างมารบกวน ความสนุกสนานครับ ถูกต้องฮะ
โอ้นี่นี่ผมเพิ่งทราบนะ
นะฮะพอสูงกว่าปุ๊บเนี่ยรับอย่างนี้นานๆเสื่อมครับ
อ๋อที่นี่ผมเข้าใจว่าอย่างนี้ครับนึกว่าแกคงรำคาญนะก็เลยใส่หูเสียบเข้าไปเพื่อไม่อยากจะฟังเสียงข้างนอก
ครับนั่นก็เป็นเหตุหนึ่ง
อ่านะแต่ความจริงแล้วเนี่ยหมายความว่าถ้าใส่ลงไปตรงนี้นะ
ครับ
เสียงมันจะดังได้เนี่ยมันจะต้องสูงกว่า
ถึงจะ
ถึงจะได้รับอ่าเพราะไม่เช่นนั้นไอ้เสียงข้างนอกมันจะแย่งใช่ไหม
ถึงจะได้ยินสะใจ ใช่
โอ้โหอย่างนั้นก็
แล้วก็มีมีรายงานชัดเจนเลยว่าเด็กที่อยู่ตามเมืองต่างๆที่ใช้พวกนี้เนี่ย นะโอกาสประสาทหูเสื่อมเนี่ยจะมีเยอะกว่าเด็กที่อยู่ตามชนบทที่ไม่ได้ใช้ อุปกรณ์พวกอย่างนี้โดยเฉพาะมือถือเอ่ยฟังเพลงเอ่ยอะไรทั้งหลาย
แหมเพื่อพูด ครับ เอาอาอาจารย์ครับอาจารย์บอกว่าอยู่ในชนบทหูไม่เสื่อมนะ แต่ผมเองเป็นเด็กชนบท
ครับ
หูเสื่อมเหมือนกันนะ
ครับ
เพราะอะไรครับโรงงานก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่แล้ว
ครับ
ประเพณีเก่าๆเราเนี่ย เวลาใครตายเนี่ยเขาจะมีงานจุดพลุ
จุดประทัด
ไอ้จุดพลุเนี่ยนะฮะมาต้องสมัยผมเป็นเด็กเนี่ยพอจุดพลุทีไรผมต้องหนีเลย
เออครับ
นะเพราะว่ามันดังจนกระทั่งไอ้ไอ้มันแก้วหูเนี่ยมันมันปวดนะ
ครับ
แล้วบางคนเนี่ยหนีลงไปในน้ำเขาบอกหนีลงไปในน้ำยิ่งยิ่งมันอัดหนักเข้าไปนะ
ครับ ครับ ครับ
นะครับ ถ้าถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยนะครับ คุณหมอครับ
ครับ
มันเราเราฟังดีว่าไอ้สี่ในในในชนบทนะ
ครับ
นะในชนบทเนี่ยมันมันแรงขนาดเนี้ย มันมีปัญหาไหมครับ
ครับ จริงๆเสียงจากระเบิดเนี่ยมีอันตรายสองส่วนนะฮะอาจารย์
ครับครับ
นะฮะ
ครับครับ
ส่วนหนึ่งคือเสียงที่ดัง
ครับครับ
ส่วนที่สองเนี่ยคือแรงอัด
ครับครับ
แรงอัดเนี่ยแรงอัดจากแรงระเบิดเนี่ยหรือเสียงปืนหรือเสียงระเบิดเนี่ยจะทำให้แก้วหูตรงนี้นะฮะมันอัดเข้าไปเนี่ย
ครับ ครับ
จะทำให้แก้วหูเนี่ย
ครับ
ฉีก
ใช่ไหม
ฮะจะทำให้แก้วหูฉีกเสร็จแล้วทำให้ประสาทหูเนี่ยเสื่อมด้วยสองอย่าง
ครับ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 
นะฮะสองอย่างเพราะงั้น แนะนำเลยว่าต้อง ปิด นะฮะหรืออยู่ไกลๆ
ครับ
นะ
ก็ก็คุณหมอครับการที่ผมพูดในในชนบทนะนะชนบทบางทีหรือว่า เวลาสงครามอะนะ สงครามที่ทหาร จะเข้าไป รบกันเนี่ยมีทั้งระเบิดมีทั้งปืนทั้งอะไรต่างๆแล้วเนี่ยนั่นก็คงเป็นส่วนหนึ่งนะ
โอ้เจอเยอะเลยครับทหารโดยเฉพาะสมัยก่อนเนี่ยบางทีทหารตำรวจยิงโดยที่ไม่ได้
อืม
ป้องกัน
ครับ
นะเห็นหูหนวกเป็นแถวเลย
ครับ
หูตึงเป็นแถวเลยไม่ถึงกับหนวกนะ
ครับ ก็ก็สรุปแล้วว่าไอ้คนในกรุงเทพนะในเมืองหลวง จะเครื่องจักรกลบ้างนะใช้เครื่องมือถือกันบ้าง ก็ถือว่ามานำหน้า ในชนบทก็จุดพลุในทหารก็อยู่ในสนาม
ครับ
ก็ล้วนแต่แต่เป็นเครื่องทำลายไอ้ไอ้
การได้ยิน
การได้ยินของเราเนี่ยนะ
ครับ
ก็เรียกว่าแล้วจะจะมากจะน้อยก็ว่ากันไปนะครับว่ากันไปนะครับเอาละครับคุณหมอครับวันนี้เราก็คุยกันมา
ครับ
หาทางได้จะรู้ว่าหูประกอบด้วยอะไรกันแล้วนะฮะ
ครับ
แล้วก็มีอะไรที่จะไปรบกวนหูโดยเฉพาะเสียงเสียงดักหนักเสียงเบาเสียงมากเสียงน้อยประการใดเราทราบกันไปแล้วนะครับ
ครับ
เอาละครับผมก็คิดว่าเราคงจะหยุดพักสักครู่หนึ่งนะฮะแล้วตอนต่อไป
ครับ
ผมก็จะถามคุณหมอว่า หูที่ดีๆเมื่อกี้เราพูดกันไปแล้วทีนี้ไอ้หูที่มันเกิดบกพร่องขึ้นมาเนี่ยนะ
ครับ
มันจะเกิดจากอะไรนะครับ
ครับ
ขอให้ท่านผู้ ชมได้ติดตามในตอนที่สองตอนต่อไปเพราะเราจะพูดกันถึง หูที่เกิดบกพร่องด้วยสาเหตุหลายประการนะครับแล้วก็จะหา ให้คุณหมอช่วยมาหาทางที่จะป้องกัน
ครับครับ
รักษาป้องกันและแนะนำก็จะอยู่ในภาคที่สองดังนั้น
ครับครับ
ท่านผู้ชมโปรดติดตามในเกี่ยวกับเรื่องหูและเรื่องการ การได้ยินนะครับในตอนที่สองต่อไปตอนนี้ขอพักสักครู่ครับ
ครับ